อันนี้ก็ทดลองแว็ก ดูเพราะว่า เกิดอาการที่ว่า พอปล่อยไนโตรเข้าไปแล้วมันก็ยัง ยังยังรู้สึกว่ามันรั่วอยู่เป็นตามดนะฮะตัวนี้เป็นแผงรังผึ้งที่มันมันรั่วตามด ถ้าหากว่าจะสั่งแผงรังผึ้ง ของตัวยี่ห้อของมันเองอ่ะ เอ่อจะต้องใช้ยี่สิบห้าถึง เอาง่ายคือจำนวนวันนะนะในการสั่งของอ่ะ ยี่สิบห้าวันถึงสามสิบวัน แล้วราคาก็เกือบเกือบสี่พัน อืมค่าเฉพาะค่าแผง เอ่อก็เลยต้องใช้ตัวไมครอนเกจดูว่ามันจะรั่วตรงไหนแต่จริงๆแล้วมันผมไม่มีตัวสารเขียวนะถ้ามีสารเขียวก็ดีนะเพราะว่าในส่วนตรงนี้ ไอ้มันรั่วเนี่ย เห็นไหมมันเคลือบสารไว้อยู่ มันก็เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนอีกนะครับ แต่ที่แน่ๆตรงเนี้ยตรงที่ผมเชื่อมเนี่ยมันรั่วตรงนี้แหละนะครับ แต่ว่า ลองดู ลองใช้ไมครอนเกจดูถ้าเกิดว่าตัวเลขดิจิตอลน่าจะ โอเคแต่ถ้าเกิดว่าตรงจุดรั่ว มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับไมครอนเกจก็จะไม่ขึ้น อันเนี้ยวงแวคคัมอยู่จับเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวลองดู ไม่รู้ผลมันจะออกมาเป็นยังไง อืม รอดูครับ